สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมอันนี้ก็เป็นการอ่านดูทั่วๆไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้ครับรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปแล้วนะครับผม ก็แอดมาได้เลยนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15กุมภาพันธ์เลยดีกว่าครับผม ชาวราศีสิงห์ครับคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเพิ่งรู้ตัวหรือว่ารู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรต่อใครบางคนหรือเปล่าครับผมแล้วเหมือนกับว่าอยากจะไปขอโทษเขาคนนั้นของคุณนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์กันเลยดีกว่าครับผมเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเป็นรูปของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลังเล่นดนตรีอยู่แล้วก็กำลังเอาตะกร้าเนี่ยรับสิ่งดีๆต่างๆอยู่เข้ามาผมเลยมองว่าชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับผมคุณเองคงจะมารู้สึกตัวว่าเขาคนนั้นของคุณนะครับคือความสุขของคุณเหมือนกับว่าคุณยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกสิ่งนี้กลับมาครับแลกความสุขแลกเงินทองแลกความรู้สึกดีๆกลับมาผมเลยมองว่าชาวราศีสิงห์ตอนนี้คุณเองเหมือนกับว่าเพิ่งรู้สึกตัวครับว่าเขาคนนั้นของคุณคือคนที่คุณรักคนที่คุณมีความสุขและคนที่คุณต้องการด้วยคนที่คุณอยากให้เขากลับมาหาคุณอีกเพราะเป็นไพ่เห็นไหมครับเป็นไพ่ของคนคนหนึ่งที่พยายามเล่นดนตรีเพื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ได้แบบผลตอบแทนนั้นกลับมาผมเลยมองว่าคุณเองก็เช่นกันครับผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาพยายามเปลี่ยนตัวเองพยายามทำทุกอย่างเลยจริงๆเพื่อที่ได้คนคนหนึ่งของคุณนะมอบความรู้สึกนั้นกลับมาให้คุณนะครับผม ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ The Empress นะครับผมมองว่าไพ่อันนี้เป็นไพ่ของตัวแทนของชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับผมไพ่ The Empress ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะดีในเมื่อก่อนนะครับคุณเคยเป็นตัวจริงของเขามาก่อนแล้วคุณเคยเป็นแฟนเขาแล้วเขาเคยยอมทุ่มเทให้คุณทุกอย่างเลยครับเคยทำดีกับคุณเคยยอมคุณแม้ว่าคุณจะโกรธแม้ว่าคุณจะเป็นอะไรรู้สึกยังไงก็ตามเขาคนนั้นของคุณก็เหมือนกับว่ายอมอดทนยอมอดกลั้นในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ของคุณที่คุณทำให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีไม่โอเคอะไรหลายๆอย่างเขาก็ยอมอดทนกับเราได้นั่นเองนะครับเพราะไพ่ The Empress ตัวนี้เข้ามามันเหมือนกับว่าเขาเมื่อก่อนนะครับเป็นคนที่รักคุณจริงนะครับผมแล้วก็รู้สึกผูกพันกับคุณหลายๆอย่างนะครับผมแล้วคุณเองก็เหมือนกับว่าสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้และเขาเองก็เหมือนกับว่ายอมทุ่มเทยอมอดทนอยู่กับคุณแล้วก็เลือกคุณให้คุณเป็นตัวจริงของเขานั่นเองนะครับผม โอเคครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่7ไม้เท้านะครับผมเลยมองว่าปัญหาหลายๆอย่างนะครับความรักของคุณเหมือนกับว่าคุณเพิ่งรู้ตัวเพิ่งรับทราบครับเพราะเป็นไพ่เดอะมูนเข้ามาด้วยคุณเพิ่งรู้ตัวเพิ่งมีสติว่าทุกอย่างแล้วมันไม่ใช่ปัญหาความรักของคุณอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนสองคนหรือว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำผิดต่อคุณนะครับมันเป็นปัญหาที่แบบว่าคุณเองก็ทำผิดต่อเขาเช่นกันนะครับผมเพราะว่าเป็นไพ่7ไม้เท้าเข้ามากับไพ่เดอะมูน ผมเลยมองว่าตอนนี้คุณเหมือนกับว่าเป็นคนที่เพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ความจริงเพิ่งมีสติครับความรักความสัมพันธ์ว่า คุณเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า จะเป็นคนที่ดีเป๊ะอะไรถึงขั้นแบบว่าดี 100% ถูกไหมครับผมพอไพ่7ไม้เท้าตัวนี้มันก็เหมือนกับว่าเข้ามาบอกว่าคุณเองก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่สร้างปัญหากับเขาเช่นกันทำให้เขารู้สึกเหมือนกดดันตัวเองรู้สึกผิดหวังรู้สึกเหมือนกับว่าอดทนไปต่อคุณไม่ไหวครับ เขาเลยเหมือนกับว่าตอนนี้เขาเลยไปทำในสิ่งที่เขาต้องการนะครับไปคุยกับคนอื่นไป ไปมีความรักความสัมพันธ์กับคนอื่นเลือกคนอื่นมากกว่าเราเลือกความสุขอื่นๆมากกว่าเราครับเพราะไพ่9ถ้วยเข้ามาผมเลยมองว่าตอนนี้เขาเองไม่ได้แคร์คุณหรือว่ารู้สึกอะไรกับคุณเลยทั้งที่เมื่อก่อนเขาแคร์คุณและเขาก็รักคุณมากแต่เห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งครับมองไปที่ผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเขาเองอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยเขากลับยิ้มยิ้มแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวรู้สึกกังวลมากๆเลยเรื่องการกระทำของเขาครับก็เลยคิดว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับผมคุณเองค่อนข้างที่จะเป็นกังวลรู้สึกอ่อนไหวกับความรู้สึกต่างๆที่เขาทำให้คุณนะครับแต่ว่าเขาเองกลับรู้สึกเฉยชากับเราไปเลยนะครับในตอนนี้นะ โอเคครับต่อมานะครับเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับผมมองว่าคนรักของคุณนะครับชาวราศีสิงห์ตอนนี้เขาเดินออกไปจากคุณแล้วเดินออกไปจากคุณแล้วก็เดินไปไกลแล้วด้วยนะเพราะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาเห็นไหมครับเป็นไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งครับขี่ม้าแล้วก็เดินโปรยเหรียญทิ้งไปผมเลยมองว่าคนรักของคุณนะครับชาวราศีสิงห์คนนี้คนของคุณเนี่ยตอนนี้เขาเหมือนกับว่าโยนความรู้สึกคุณอ่ะออกไปแล้วก็โยนทิ้งออกไปครับเห็นไหมครับเขาไม่ได้สนใจสิ่งที่มันมีค่าหรือว่าความรู้สึกความรักที่คุณมอบให้เขาเลยเขาคิดว่ามันไม่มีค่าครับเขาเลยโยนมันทิ้งลงไปทั้งที่มันเป็นตัวเงินเห็นไหมครับเป็นทั้งเงินเป็นทั้งทองเป็นทั้งความสุขครับที่มันจะสามารถช่วยให้เขาเดินทางไปต่อได้แต่เขากลับโยนมันทิ้งลงน้ำแล้วก็โยนมันทิ้งไปเหมือนกับว่าไม่มีรู้สึกอะไรกับเราเลยที่มันผ่านมา ผมเลยว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ตอนนี้นะครับผมเขาคนนั้นของคุณเหมือนกับว่าไม่รู้สึกแคร์หรือว่ารู้สึกสนใจคุณหรือว่ารู้สึกว่าความรักที่คุณมอบให้เขามันเป็นสิ่งที่มีค่าเลยเพราะว่าคุณเองเหมือนกับว่าทำให้เขากดดันทำให้เขาผิดหวังเหมือนกัน แต่คุณเองก็เหมือนว่าเพิ่งรู้ตัวได้นะครับผม ต่อมาครับเป็นไพ่สามไม้เท้านะครับผมเองคิดว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยกำลังรอคอยให้เขาคนนั้นของคุณกลับมาอยู่แล้วคุณเองยังคิดถึงเขาด้วยนะแล้วก็ยังอดทนอดกลั้นในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะครับคืออยากให้เขากลับมาหรือว่าส่งข้อความคุยกับคุณหรือว่ารอให้เขาตอบข้อความของคุณอยู่นะครับเพราะว่าการที่คุณคุยกับเขาหรือว่า ส่งข้อความไปคุยกับเขาเป็นการแบบว่าสมมตินะครับสมมติถ้าเพิ่งเลิกกันหรือว่าเพิ่งจบกันมาคุณเองก็เหมือนกับว่าส่งข้อความไปขอโทษเขาหรือว่าส่งข้อความไปคุยกับเขาก็หวังว่าเขาจะยกโทษให้เราหรือว่าส่งข้อความกลับมาคุยกับคุณนะครับบางท่านอาจจะเงียบไปเลยด้วยซ้ำเพราะเป็นไพ่สามไม้เท้ากับไพ่ The High Priestess เข้ามานะครับ ไพ่ The High Priestess ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณเองอะรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็รอคอยนะครับตอนนี้จากที่เราแบบว่าไม่เคยยอมเขาไม่เคยยอมเขาไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาแต่ว่าตอนนี้คุณเองเหมือนกับว่าเปลี่ยนไปอีกคนนึงครับเปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบว่ายอมอดทนอดกลั้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆพยายามไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจพยายามใจเย็นมากขึ้นพยายามอดทนแล้วก็รอถึงแม้เราจะเจ็บหรือว่าเราเสียใจยังไงเราก็ยังแบบว่ารอคอยแล้วก็คิดถึงเขาคนนั้นมากๆเลยนะครับผมแล้วเราค่อนข้างที่จะหวั่นไหวกับเขามากๆนะครับเราหลายๆท่านนะครับผมชาวราศีสิงห์อาจจะมีการเงียบไปก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะรอดูว่าเขาคนนั้นของคุณจะกลับมาหาคุณหรือว่าส่งข้อความมาหาคุณไหมนะครับผมแต่ท่านก็รอคอยที่แบบว่า เข้าไปขอโทษเขาแล้วรอคอยการให้อภัยของเขาเช่นกันนะครับผมโอเคครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่8เหรียญนะครับผมบอกเลยว่า ชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับผมตอนนี้คุณเองเหมือนกับว่ายอมเปลี่ยนไปจริงๆแหละเพราะคุณเหมือนกับว่าเป็นผู้ชายคนนี้แหละจากที่คุณเคยเป็นผู้หญิงคนนี้คนที่เหมือนกับว่าไม่ได้แคร์เขาไม่ได้รู้สึกอะไรที่แบบว่า ไม่รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รู้สึกรักเขาถึงขั้นแบบว่าเหมือนที่เขารักเราอะครับแต่ว่าตอนนี้คุณเองเหมือนกับว่า รักเขามากครับรักจนยอมแบบว่าแบกความรู้สึกทุกอย่างไว้เหมือนผู้ชายคนนี้เลยนะครับผมจากที่เราเหนือกว่ากลายเป็นว่าเราต้องไปยอมเป็นผู้ชายคนนี้แทนนะครับเป็นแบบว่าเรายอมอดทนอดกลั้นยอมเจ็บยอมอดทนทุกอย่างเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อให้เขาอยู่กับเราเพื่อให้เขาอยู่ต่อแล้วก็เดินไปกับเราต่อนั่นเอง ก็เลยคิดว่าชาวราศีสิงห์ตอนนี้เหมือนกับว่ามั่นคงความรู้สึกแล้วก็เพิ่งรู้ตัวเองครับว่าที่เมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้นเราทำอะไรไม่ดีกับเขาไปเราเพิ่งจะนึกขึ้นได้ครับเพิ่งจะรู้ตัวว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราทำเขาเจ็บเหมือนกันหรือว่าทำให้เขากดดัน ครับผม ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่8ไม้เท้าเข้ามานะครับผมมองว่าไพ่ใบนี้ไพ่สรุปไพ่ใบสุดท้ายของชาวราศีสิงห์นะครับผมความรู้สึกของคุณหลายๆท่านนะของชาวราศีสิงห์ตอนนี้คุณเหมือนกับว่าอยากจะเข้าไปคุยกับเขาอยากจะเข้าไปขอโทษเขาอยากจะเข้าไปมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขานะครับเห็นไหมครับเป็นไพ่6ไม้เท้าเข้ามาเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังพาผู้หญิงคนนี้ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆแต่ว่าผู้หญิงคนนี้กลับว่าไม่สนใจสถานที่ต่างๆที่มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นความสวยงามหรือเป็นวิวทิวทัศน์ที่มันสวยงามเลยแต่เขาก็สนใจสิ่งที่เขามองอยู่แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการที่จะเห็นเท่านั้น ก็เลยคิดว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นครับผมก็เหมือนกับคนรักของชาวราศีสิงห์ครับเขาแค่สนใจสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาหวังไว้แค่นั้นเองเขาไม่ได้มองไปที่คุณด้วยซ้ำไปครับผมตอนนี้เขาเลยคิดว่าการที่คุณเข้าไปมอบความรักความรู้สึกดีๆหรือว่าจะขอโทษเขาครับผมก็ทำได้แค่บอกให้เขารู้แค่นั้นเองครับผมแต่ว่าเขาไม่ต้องการที่จะรับฟังหรือว่าสนใจเราอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วเขาเดินจากไปจากเราตั้งไกลแล้วด้วยเนาะ เราเหมือนกับว่าเพิ่งรู้ตัวแต่มันก็ช้าเกินไปนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นไพ่ของความรู้สึกของคนรักของชาวราศีสิงห์นะครับผมมาดูกันว่าคนรักของชาวราศีสิงห์เขารู้สึกเช่นไรกับคุณนะครับผมก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ Queen of Wands นะครับผมบอกเลยว่า คนรักของคุณค่อนข้างที่จะมองคุณว่าคุณเองก็เหมือนกับว่าไม่แคร์เขาเลยครับเมื่อก่อนไม่แคร์เขาแล้วเอาแต่ใช้อารมณ์กับเขาพูดจาทำร้ายจิตใจเขาเช่นกันนะครับผมแล้วเอาแต่ความรู้สึกความต้องการของตัวคุณเองครับไม่ได้แคร์ไม่ได้รู้สึกสนใจเขาเท่าที่ควรจะเป็นนะครับแต่คุณเองค่อนข้างที่จะดื้อกับเขาด้วยนะครับเมื่อก่อนเขาเลยมองคุณแบบนี้เขาเลยไม่ไหวแล้วจนมาถึงจุดหนึ่งครับที่แบบว่าเขายอมทนกับเราตั้งนานเขายอมเราทุกอย่างจนมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจที่จะเทเราแล้วก็ไปหาคนอื่นนะครับเพราะเป็นไพ่ The Devil เข้ามาผมเลยมองว่าชาวราศีสิงห์นะครับผมความรักของคุณตอนนี้เหมือนกับว่าคนรักของคุณอ่ะมีการที่จะโกหกนอกใจคุณหรือว่ามีคนอื่นนะครับในความรักความสัมพันธ์เพราะเป็นไพ่ The Devil เข้ามาผมมองว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างที่มันผิดต่อเราแน่นอนนะครับผมซึ่งมันไม่ได้เกิดจากปัญหาที่ว่าเป็นความผิดของเขาคนเดียวนะครับมันก็เป็นความผิดของเราส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะว่าเราเองก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยยอมเขาหรือว่าไม่เคยเห็นเขามีค่าในสายตาของเราเท่าไหร่แต่พอตอนที่เขาไปแล้วเราอยู่มันก็หมายว่าเราเพิ่งรู้ตัวเพิ่งได้สติครับว่า เขาคือคนที่เรารักคนที่เรารู้สึกมีความสุขกับเขาไปแล้วเอาหัวใจไปให้เขาไปแล้วครับผม ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ The Temperance นะครับผมมองว่าตอนนี้เขาเองเหมือนกับว่ารู้สึกกลัวเราเลยนะครับผมรู้สึกกลัวชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเลยนะครับผมเพราะว่าเขากลัวความเจ็บปวดกลัวความเสียใจอีกเขาจึงเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นคงโลเลกับเราแล้วก็ลังเลกับเราครับกล้ากลัวที่จะกลับมากล้ากลัวที่จะเข้ามาคบกับคุณนะครับเป็นไพ่ Temperance ใบนี้ผมเลยมองว่าความรักของคุณมันเหมือนกับน้ำตัวนี้ครับน้ำที่เทออกไปแล้วอะมันเหมือนกับว่ามันเหลือแค่นิดเดียวหรือว่าครึ่งๆกลางๆครับผมแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตักน้ำนี้ขึ้นมาอีกหรือเปล่าผมเลยมองว่าความรักของคุณระหว่างความรักของคุณนะครับผมชาวราศีสิงห์กับคนรักของคุณในตอนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็เหมือนกับว่าน้ำที่หกลงไปแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะกลับขึ้นมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าน้ำใส่น้ำจะไหลย้อนคืนมาอีกหรือเปล่า ความรักมันเหมือนกับว่าการที่เขากลับไม่กลับมาฉันใดครับผมแต่น้ำก็ไม่ย้อนกลับมาฉันนั้นนะครับผม โอเคครับไพ่ใบนี้ครับใบสุดท้ายครับเป็นอัศวินถือเหรียญนะครับเห็นไหมครับเป็นไพ่ใบนี้2อันเลย อัศวินถือเหรียญ2ใบนี้มันก็เหมือนกับว่าเขาเดินออกไปจากชีวิตของคุณแล้วค่อนข้างที่จะไปไกลแล้วด้วยไปไกลมากๆจนเขาเจอความสุขแล้วครับผมเขาเลยโยนคุณความรู้สึกของคุณทุกอย่างทิ้งออกมาหมดเลยเหมือนผู้ชายคนนี้ครับเขาโยนเหรียญนี้ทิ้งออกมาหมดเลยเห็นไหมครับเขาไม่ต้องการอะไรอีกเลยไม่ต้องการอะไรอีกเลยที่เก็บไว้ในใจเขาอะครับผม ก็เลยมองว่าความรักของชาวราศีสิงห์ครับผมคนรักของคุณตอนนี้เหมือนกับว่าไปเจอความสุขใหม่ๆแล้วไปเจอคนรักใหม่ๆแล้วที่เขามีความสุขมากกว่าเราและเขาโยนหัวใจของคุณอะทิ้งออกมาหมดเลยครับโยนทิ้งออกไปหมดเลยทุกอย่างที่เขา เคยมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตามครับผมแต่ว่าเขาแบบ โยนมันทิ้งแล้วก็ไม่แคร์มันอีกเลยนะครับผมเขาตัดมันออกไปแล้วนั่นเองนะครับผมโยนมันทิ้งลงไปในน้ำแล้วนะคุณมันก็เหมือนกับว่าเพิ่งได้สติเพิ่งจะรู้ตัวเองนะครับผม ต่อมาครับเป็นไพ่ oracle ของชาวราศีสิงห์นะครับผมจะบอกว่าคุณควรทำอย่างไรและคุณรู้สึกอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไพ่มันเขียนว่า all in golden afternoon นะครับผมมองว่าตอนนี้คุณเองเหมือนกับว่าเพิ่งรู้สึกเหมือนกับว่าตื่นตัวรู้สึกแบบว่าใหม่ๆรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนใหม่ครับผมมองว่าการที่เราจะรู้สึกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผม ให้ประสบการณ์ให้ความรู้สึกที่แบบว่าในอดีตที่เราเคยทำตัวไม่ดีทำตัวผิดกับเขาไปให้เรากลับมาแก้ไขในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็ถือว่าเราเริ่มต้นเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ประสบการณ์อีกครั้งนึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับผมแล้วมันยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ไขนะครับผมมองว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับผมถ้าคุณต้องการความรักที่มันดีๆต้องการความรักที่มัน มีความสุขนะครับคุณเองก็ต้องเริ่มเปลี่ยนตัวเองในบางส่วนเหมือนกันคุณเองก็ต้องแบบว่าลดเรื่องของด้านอารมณ์เหวี่ยงวีนหรือว่าเรื่องอารมณ์เรื่องของการแบบว่าบอกเลิกเขาหรือว่า โมโหเขาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ร้ายของคุณหรือว่าคุณไม่ยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แคร์เขาอะไรอย่างเงี้ยที่มันผ่านมาก็คิดว่าคุณควรจะทำอะไรที่มันสมดุลกันแล้วก็ smooth ด้วยกันนะครับผมให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเป็นตัวเองสบายใจคบกันและสบายใจด้วยนะครับผม โอเคครับก็เลยคิดว่าตอนนี้คุณเองรู้สึกแบบว่า เหมือนอยากจะเป็นคนใหม่รู้สึกอะไรใหม่ๆเนี่ยแหละครับผมโอเคก็ขอเอาใจช่วยความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับผมให้คุณมีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับผมตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15กุมภาพันธ์นะในเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะครับผมแล้วก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ขอย้ำว่านี่เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะครับผมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งของชาวราศีสิงห์เฉพาะเจาะจงนะครับผมนี่เป็นการอ่านดวงทั่วไปจริงๆซึ่งหลักๆเลยก็มองเห็นนะครับเพราะว่าไพ่เขาคือเหมือนกับเขาไปจากคุณไกลแล้วแหละแล้วคุณบอกเลยว่ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาด้วยปัญหาตรงนี้มันก็คงไม่ได้เกิดจากเขาฝ่ายเดียวนะครับผมอาจจะเกิดจากตัวคุณเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ของเราหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับผมเราเองก็มีส่วนที่ทำให้เขาไม่ไหวกับเราแล้วก็รู้สึกกดดัน มันก็เลยทำให้เขาต้องเดินออกจากชีวิตของคุณไปไกลนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย